ก่อนดูคุยแซ่บ Show
อย่าลืมกด subscribe
กดกระดิ่งด้วยนะคะ
อิว
กลับเข้าสู่คุยแซ่บ Show ค่ะ ช่วงนี้มาเลยนะคะ ถ้าเจอผู้ชายคนนี้นะ หนิงบอกคุณผู้ชมเลยว่า เราจะได้ของดีๆ และราคาถูกกลับไปอ่ะแม่แม่ป้าป้านะนะลุงลุงพี่ๆน้องๆ เตรียมกดกันเลยค่ะ สวัสดีพี่ปอภาคภูมิค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่หนิงครับสวัสดีพี่เบนซ์ครับสวัสดีพี่ตั๊กกะแตนครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
หลายคนคิดว่าคุยแซ่บ Show จบแล้วยังเนาะ
ยังไม่จบ
เป็น bonus track นะครับ 14 นาฬิกากับอีก 2 นาที เราให้เวลาอีก
ค่ะ
8 นาทีช้อปปิ้งส่งท้ายศุกร์สิ้นเดือนบางคนเงินเดือนออกแล้ว
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่บางคนดูทีวีอยู่บนหน้าจอ
อ่า
ไม่สะดวกโอนเงินวันนี้ไม่เป็นไรเก็บเงินปลายทางได้
ค่ะ
ของถึงหน้าบ้านค่อยชำระเงินได้อะถามพี่หนิงถามพี่เบนซ์ถามพี่ตั๊กแตนพร้อมกันเลยว่า
ค่ะ
ปกติซื้อของบนหน้าจอเซ็ตใหญ่ๆแบบนี้ซื้อเท่าไหร่ถึงจะคุ้มครับอ่ะพี่เบนซ์ก่อน
ค่ะ โอ้ เท่าไหร่ถึงจะคุ้มอ่ะปกติก็ต้อง1,200 อ่ะ
อ่ะเท่าไหร่ดีครับ อ่ะ 1,200 อ่ะ
ไม่ไม่ไม่นี่ให้แบงค์พันใบเดียวเศรษฐกิจไม่ดีช่วงนี้
แบงค์พันใบเดียว 1,100 1,200อ่ะพี่ตั๊กแตนครับ
<laughs> พอๆกันแหละหนูว่านะ
ต้องพัน up
1,100 อ่ะ
อ่ะพัน up พัน
แต่ถ้าวันนี้ผมบอกว่าต่ำกว่า
up
500 ให้จ่ายหมดหน้าจอแค่ 390 บาทเชื่อไหมครับ
หา
ไม่เอาจริง
ราคานี้จริง ๆ 390 บาท
พี่ปอโกหก
ๆถ้าหมดนี้เลยเห
จริงๆ
เปล่า
รอ
จริงๆไม่เราเล่นบอลเล่นครับ
ล้อเล่นปะคะเนี่ย
วันนี้ใครเปิดคุยแซ่บ
โห
Show ใครเปิดช่องวัน31ครับ หมดหน้าจอจ่ายแค่ 390 บาท
อุ้ย
เฉพาะวันนี้วันเดียวครับ เราเจอกันครั้งสุดท้ายประจำเดือนกรกฎาคมครับ 26 กรกฎาคม 2567 และเพิ่มเติมอีกหนึ่งอย่างครับ ทุกออเดอร์บ่ายวันนี้บริการส่งฟรี
โอ
แล้วบ้ริการเก็บเงินปลายทางปกติส่งอย่างเดียวก็ 90 ถึง 101 แล้วเนาะ
ค่ะ
วันนี้บริการส่งฟรีและบริการเก็บเงินปลายทาง
อืม ค่ะ
14 นาฬิกากับอีก 3 นาทีครับ มีเวลาให้ช็อปอีกประมาณ 7 นาที แล้วในงบ 390 เอาไปหมดหน้าจอตรงนี้เนาะ คอลลาเจน 1 ครับ แล้วงาดำอีก 2 คุณพ่อคุณแม่ใครมีปัญหา เจ็บกระดูก เจ็บข้อต่อ อยากจะดูแลกระดูกข้อต่อเดินเหินไม่สะดวก อยากให้ลองเซตนี้ เอาเฉพาะที่แรกก่อนเราเรียกตัวนี้ว่าคอลลาเจนกระป๋องเงินตราโดนัทครับ ปกติวางจำหน่ายที่ไหนครับ บูธวัตสัน CJ Big C Lotus สินค้าหรือโรงงานถ้าไม่ดีจริงจะวางจำหน่ายแบบนี้ไม่ได้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
นี่คือ shelf ที่เราถ่ายจากร้านสะดวกซื้อโดยตรง 1 กระป๋อง 120,000 มิลลิกรัมราคาเห็นแล้วคือ 299 ตีกลมๆประมาณ
อืม
300 บาท แต่บอกแล้วว่าบทหน้าจอจ่ายแค่ 390 บาทเท่านั้นเอง
390
แล้วคอลลาเจนของเราจุดเด่นคือดูแลทั้งกระดูกข้อต่อผมผิวเรียบเลย
อืม
แต่วันนี้ขออนุญาตนิดเดียวครับ ขออนุญาตเก็บกระป๋องไว้ที่โรงงาน เวลาคุณแกะจากกระป๋องมาก็จะเป็นซองลักษณะแบบนี้
ค่ะ
อืม
ไซส์เท่าเดิมคือ 120,000 มิลลิกรัมครับ เงื่อนไขนิดเดียวคือเก็บกระป๋องไว้แบบนี้ ให้เป็นซองไซส์เดียวกันคือกินได้ประมาณ
อ่า
1 เดือนครับ 120,000 มิลลิกรัมราคาเห็นบนหน้าจอเนาะ
อืม
299 ตีกลมๆคือ 300 บาท
ค่ะ
ค่ะ
และก็ไม่พอครับวันนี้เราให้งาดำอีก 2 กล่องงาดำปกติเราขาย
อืม
1 กล่องคือ 599 2 กล่องคือเกือบ
ค่ะ
1,200 บาท และจุดเด่นของงาดำของเราคือ 1 ออกจากโรงงานมหาชน
ค่ะ
อืม
มหาชนแปลว่าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นะครับจุดเด่นตัวนี้คือช่วยเรื่องของกระดูกข้อต่อ
ค่ะ
และงาดำของเรายังมีตัวนี้ UC2 ปกติเจอที่ไหนครับ เจอในคอลลาเจน มันช่วยอะไรครับ เติมน้ำหล่อเลี้ยงบริเวณไขข้อ
ค่ะ
UC2 ชื่อเต็มคือคอลลาเจน type 2 ช่วยเรื่องกระดูกข้อต่อไขข้อโดยตรงเราใส่ไว้ในงาดำแล้วแปลว่าเซตนี้
อือหือ
3 ชิ้นกินได้ประมาณ 3 เดือนอะดูแลกระดูกโดยตรง ข้อต่อโดยตรงคอลลาเจนครับผลทางอ้อมคือได้เรื่องผิวพรรณ
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องผมเรื่องเล็บด้วย งาดำผลทางอ้อมก็ช่วยเรื่องผมดกดำด้วย วันนี้ 3 ชิ้นนี้จ่ายแค่ 390 บาท และเราบริการส่งฟรีครับ พาทุกคนครับไปดูโปรรอบที่ 1 พร้อมกันทั่วประเทศครับ วันนี้ใครเปิดคุยแซ่บshow ใครเปิดช่องวันอยู่ตอนนี้ 14 นาฬิกากับอีก 5 นาที เหลือเวลาอีกประมาณ 5 นาทีนะก่อนปิดรายการครับ รีบโทรกันนิดนึงครับ หมดหน้าจอจ่าย 390 บาทครับ งาดำ2คอลลาเจน 1 ใครสนใจเบอร์อยู่ล่างจอครับ 02 026 5888 ย้ำนะครับ หมดหน้าจอไม่ต้องคิดอะไรมากครับ จ่ายแค่ 390 บาทพอครับ เอางาดำไป 2 เอาคอลลาเจนไป 1 ครับ ใครสนใจโทรครับ 02 026 5888 ย้ำนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ หมดหน้าจอ 390 เราส่งฟรีครับ งาดำ2คอลลาเจน 1 กระดูกข้อต่อผมผิวเล็บครบจบไม่ต้องกินแยก ใครสนใจโทรครับ
ค่ะ
02 026 5888 ย้ำครับ 02 026 5888 ครับ ถามทั้ง 3 ท่านครับ เห็นโปรนี้ 390 บวกส่งฟรีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างอ่ะเริ่มที่พี่หนิงก่อนครับ
ค่ะ
โอ้
ผม
ถูกนะถูก
อืม
ถูกนะ
มากๆเลยนะสำหรับโปรแบบว่าส่งท้ายสิ้นเดือนด้วยนะ
ถูกต้อง ใช่แล้วปิด
คุ้มอ่ะ
เออ
เบรกปิดรายการให้ด้วย
คุ้ม
ค่ะ
อ่ะพี่เบนซ์
คือถ้าเป็นสั่ง3ชุด
3 ชุดนะอ่ะได้อ่ะพี่ตั๊กแตนเจอกันครั้งแรกเห็นโปรนี้เป็นยังไงครับ
ถูกเกินไปไหมคะส่งฟรีอีกต่างหาก
ถูกเกินไปหรือเปล่า ส่งฟรีคือต้องบอกท่านผู้ชมว่าอย่างพี่ตั๊กแตนเราเจอกันครั้งแรกคือที่ถูกเพราะอะไรหนึ่งเรามาจากโรงงานเองและเป็นโรงงานระดับมหาชนแปลว่าจด
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นะครับในนามของบริษัทโนวาออร์แกนิกจำกัดมหาชน คือถ้าผู้ชมเปิดคุยแซบ ดูรายการตั้งแต่ต้นรายการแล้ว ถ้าเป็นเดินแบบก็บอกว่าเป็นชุด
ค่ะ
finale คือชุดปิดท้าย
อ๋อค่ะ
อ่า
สวยๆปังๆ
อืม
เอาไปเลยหมดหน้าจอเห็นนะท่านผู้ชมคือ 390 บาท
ค่ะ
คุ้มอ่ะ
ใครไม่ได้ช็อปทั้งวันนี้อยากให้ลองโปรนี้ปิดท้ายไปบางคนเงินเดือนออกแล้ว
เลิศ
จ่ายเงินก็ได้ บางคนเงินเดือนไม่ออกสามียังไม่ให้สตุ้งตังค์เก็บเงินปลายทางได้
ค่ะ อ่
อ่
จะเก็บปลา
า
า
ยเดือนกรกฎาคมต้นเดือนสิงหาก็ได้เพราะเดือนนี้เราเจอกันครั้งสุดท้ายเดือนหน้าเราเจอกันอีกทีคือประมาณสิงหาเลยดังนั้น
ค่ะ
ค่ะ
ใครเปิดหน้าจออยู่ผมย้ำนะหมดหน้าจอคือจ่าย 390 บาท งาดำ2คอลลาเจนอีก 1 ใครสนใจโทรครับ 02 026 5888 ย้ำนะครับ 02 026 5888 ครับให้ดูราคาคอลลาเจนนิดนึงก่อนจะเปิดโปรรอบที่ 2 นะครับปกติคอลลาเจนของเราวางจำหน่ายตามบูธวัตสัน CJ Big C Lotus ผมบอกท่านผู้ชมแบบนี้แบรนด์ของเราชื่อแบรนด์โดนัทครับถ้าบอกว่าแบรนด์โดนัทผมเชื่อว่าทุกคนหลายคนรู้จักโดนัทเป็นอย่างดี
ค่ะ
แต่ตัวเนี้ยปกติถ้าคุณไปซื้อเองอ่ะ1กระป๋อง 300 บาทแล้วอ่ะ
อือฮึ
1 กระป๋อง
อืม
300 บาท แต่หมดหน้าจอคุณจ่ายแค่ 390 บาท ค่ารถค่าราไม่ต้องเสียนะครับเราบริการส่งฟรี ให้งาดำไปกินอีก
อืม
2 กล่องงาดำจุดเด่นคือช่วยเรื่องของกระดูกข้อต่อไขข้อ
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ให้อีก 2 กล่องหมดหน้าจอคือ 3 ชิ้นกินได้ 3 เดือนโดยประมาณนะครับใครสนใจจ่ายแค่
ค่ะ
390 และบริการส่งฟรีครับไปดูโปรรอบที่ 2 พร้อมกันทั่วประเทศครับวันนี้ใครเปิดคุยแซ่บshow ตอนนี้ 14 นาฬิกาอีก 7 นาทีเหลือเวลาอีก 3 นาทีครับหมดหน้าจอจ่าย
อือหือ
390 บาท งาดำ2คอลลาเจน 1 390 บวกส่งฟรีครับใครสนใจโทรครับ 02 026 5888 ย้ำนะครับหมดหน้าจอจ่ายแค่ 390 บาท เอางาดำไป 2 เอาคอลลาเจนไป 1 จ่ายแค่ 390 ถูกถึงถูกมาก
อืม
ใครสนใจโทรครับ 02 026 5888 ย้ำนะครับหมดหน้าจอไม่ต้องคิดอะไรมาก 390 ไม่ต้องมีบวกอะไรเพิ่มครับ งาดำ2คอลลาเจน1 02 ครับ 026 5888 ย้ำครับ 02 026 5888 ครับเหลือเวลาไม่ถึง 3 นาที ฝากพี่เบนซ์พี่หนิง แล้วก็พี่ตั๊กแตน
ค่ะ
ค่ะ
เชิญชวนหน่อยว่าทำไมต้องซื้อโปรนี้ในวันนี้ครับเรียนเชิญนิด
โอ
ต้องบอกว่ามันเป็
นึงครับ
้ย
นโปรที่ดีมากนะคะแล้วก็คุ้มค่ามากๆ
ครับผม
เพราะว่าเนี่ยได้ไปทั้ง 3 ชิ้นทั้งหมดเลยและ
3 ชิ้น 390 ส่งฟรีด้วย
อืม
ที่สำคัญส่งฟรีด้วยเออ
ส่งฟรีด้วยอ่ะพี่
เนาะ
มัน
เบนซ์เชิญชวนหน่อยคนลังเลอยู่
แม่แม่เนี่ยเป็นว่าแม่แม่สำคัญนะ
ครับ
อืม
มีปัญหาข้อเข่าเนาะผมผิวเล็บทุกอย่างก็คืออันนี้ก็
ถูกต้องครับ
เออ
คือจบเลย
จบเลย
อืม
390
ใช่ครับ
อืม
นะก็ต้องรีบๆจัดกันหน่อย
อ๋อ
ครับ
นะเนี่ยจริงๆนะพี่ปออุตส่าห์มาเองเนาะ
ถูกต้อง โอ้ผ่านมานะผมบอกท่านผู้ชม
กระดูกกระเดี่ยวนี่สำคัญนะฮะอ่าฮะ
สำคัญใช่นะครับ
เอาพี่ปอแล้วอย่างนี้สมมุติว่าแล้วถ้าคนเขาเห็นโปรโมชั่นดีๆแบบนี้แล้วเขาบอกเขาเอาเพิ่มพี่ไม่แถมเพิ่มอีกเหรอ
ครับ ครับ ใครเอาเพิ่มมีของแถมให้ด้วย
อ่
โอ้ยเอาอีก
มีของแถม
า
แล้วเอาอีกแล้ว
ให้ด้วยคือบอกท่านผู้ชมแบบนี้นี่คือโปรพิเศษจริง ๆ แล้วจัดเฉพาะวันนี้จริง
ค่ะ
ๆวันนี้ใครเอา
ค่ะ
2 ชุดขอโปรแบบ 2 ชุดมาอวดท่านผู้ชมหน่อย คือปกติ
อุ้ย
1 ชุดก็ได้ 1 ชุดก็คือ 1 ชุดก็คือ 390 บาท
ค่ะ
ค่ะ
ได้งาดำ2คอลลาเจน
ค่ะ
ค่ะ
1 ใครเบิ้ล2 ชุดเราให้ถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน B
อุ้ย
เพิ่มอีก 1 กล่อง คือเอา 2 ชุดจริงๆอ่ะราคา 390 บาทคูณ 2 คือแค่ 780 บาทเอง
ค่ะ
ค่ะ
คุณไปซื้อโปรอื่นในรายการอื่นเนี่ยยังต่ำต้องมี1,000เหมือนที่เราคุย
อ่า
อืม
กันตอนแรก แต่ถ้าคุณซื้อโปรนี้ 2 ชุดอ่ะ390คูณ2ก็คือ 780 บาท
ค่ะ
ค่ะ
คุณได้ถั่งเช่าที่วางจำหน่ายในเซเว่นอีเลฟเว่นอีก
อ่ะ
1 กล่อง
อ่า
ค่ะ
ค่ะ
กล่องนี้ขายอยู่ประมาณ 475 บาท
โอ
อ่
ให้ฟรีอีก
้
า
1 กล่อง แล้วถ้าสินค้ามีจริงโทษนะครับ ขวามือจะวางจำหน่ายในเซเว่นอีเลฟเว่นไม่ได้เลย
ค่ะ ค่ะ
สินค้าอะไรที่ไปวางจำหน่ายในเซเว่นได้โดยเฉพาะเป็นอาหารเสริมคุณภาพต้องถึง
อ่า
ค่ะ
โรงงานต้องถึงดังนั้น ใครเอา 1 ชุดก็จ่าย 390 บาท เอางาดำ2คอลลาเจน1ใครเบิ้ล2ชุดเอาถั่งเช่าไปกินฟรีอีก
อืม
1 กล่อง 1 ชุด 390 บาท เบิ้ล2 ชุดมีของแถมผมย้ำครับ 02 ครับ 026 5888 ย้ำครับ 02 026 5888 ครับ และย้ำว่าโปรนี้บริการส่งฟรีและโปรนี้บริการเก็บเงินปลายทาง เหลือเวลาอีกประมาณไม่ถึง 1 นาทีแล้วนะครับประมาณ
โอ้ยรีบ
ค่ะ
30 วินาที
เลย
ขออนุญาตค้างโปรนี้แบบยาวๆเลยนะครับผมย้ำท่านผู้ชมแบบนี้นี่คือการย้ำโปรครั้งสุดท้ายนะครับหมดหน้าจอไม่ต้องคิดอะไรมากคือ
ค่ะ
390 บาท
ค่ะ
ค่ะ
เอางาดำไป 2 เอาคอลลาเจนไป 1 ใครเบิ้ล2 ชุดเอาถั่งเช่าไปกินฟรีอีก 1 กล่องมูลค่า 475 บาท
ค่ะ
1 ชุด 390 บาท เบิ้ล2 ชุดให้ถั่งเช่าไปกินฟรี ย้ำเบอร์ครั้งสุดท้ายครับ 02 026 5888 ย้ำครับ 02 026 5888 โปรนี้บริการส่งฟรีและโปรนี้บริการเก็บเงินปลายทางกับโปรโรงงานมาขายของเองครับ 02 026 5888 ครับถูก
โอ้
สุด
มากถูกมากถูกมาก
สุดยอดมากเบิ้ลสองชุดไปเลยดีกว่
ยอดพี่ปอ
2 ชุดไปเลย
า
นะ
คุ้มกว่าได้ถั่งเช่าด้วย
อ่าฮะ
อ่ะ
ครับ
ค่ะ
รีบๆจัดกันไปรีบๆโทรไปนะคะจองสิทธิ์จองอะไรกันก่อนได้
ถูกต้องได้ครับ
สตางค์ออกก็เก็บเงินปลายทางกันได้เลย
ถูกต้อง
ค่ะ
นะคะ
ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณพี่
มากค่ะพี่
พี่ปอค่ะ
หนิงขอบคุณพี่เบนซ์ขอบคุณพี่
ปอ
เลยนะคะพี่
ตั๊กแตนคร
ขอบคุณค่ะ
ปอ
ับ
วันจันทร์
นี่จะชวนทุกคน
ยัง
อ๋อ
ครับ
ไงคะ
ว่าวันจันทร์ต่อให้เป็นวันหยุดแต่เราก็ต้องเปิดคุยแซ่บโชว์นะ
ถูกค่ะ
ค่ะ
ครั้งแรก และอาจจะเป็นครั้งเดียวที่เขายอมจะออกรายการทีวี
อุ้ย
คุณพอสลันไม่เคยยอมไปออกรายการที่ไหนแล้วเวลาตื้อขอใช้คิวเนี่ยในการขอเป็นปีอ่ะคุณผู้
ค่ะ
โอ
ชมแต่จะมากับลูกชาย
้ อุ้ยพวงลูกชายออกครั้งแรกเหรอ
อืม
ครั้งแรกเราไม่รู้จะยอมไปออกรายการไหนอีกหรือเปล่านะใครเป็นแฟนคลับนะต้องรอติดตามเลยนะพอสลันตอนนี้เขาเป็น daddy พอช
โอ้
อยากดูอ่ะ
Daddy ถอน
วันนี้หมดเวลาแล้วโอ
เรียกว่าหักเขี้ยวเสือของผู้ชายเจ้าชู้เดี๋ยวพบกันวันจันทร์ที่ 29 นี้นะคะ
้ เนาะ
วันนี้ลาไปก่อนค่ะ
ค่ะ สวัสดี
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 ค่
ค่
ครับ
ะ
ะ ดูรายการคุยแซ่บ Show จบแล้ว อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ